สวัสดีค่ะ สวัสดีจากญี่ปุ่นนะคะ ที่นี่นะคะ จังหวัด Yamagata นะคะ ทุกคน ตอนนี้นะคะ เดือนกันยายนนะคะ พอดีขี่รถผ่านมานะคะ ก็เลยแบบว่าจอดดูเนาะ ฉันชอบทุ่งนามากเลยนะคะ ทุกคน ชอบความเงียบสงบแล้วก็สวยนะคะ คนญี่ปุ่นนี่คือเขาไปถอนหญ้าเลยนะคะ ตามที่อยู่ในนาข้าวอะค่ะ แล้วก็ทางเดินนี่เขาก็จะแบบตัดหญ้าแบบสวยมากเลยนะคะ ดู อากาศเย็นมากนะคะ วันนี้ก็น่าจะประมาณสัก 16 องศานะคะ 16-17 องศาเนาะ ก็ถือว่าอากาศเย็นนะคะ ทุกคนลงมาถ่ายทุ่งโซบะให้ดูนะคะ คือมาถ่ายแล้วนะคะ ลงมาแล้วกลิ่นโซบะเหม็นมาก <laughs> คือตอนนี้เขาเริ่ม ดอกเขาเริ่มบานแล้วนะคะ คือขาวอย่างเงี้ย คือเขาจะกลิ่นเหม็นมากเลยนะคะ ทุกคน เหม็นเหมือนเสื้อผ้าที่แบบว่าซักแล้วมันอับๆ มันไม่แห้งอะค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูดอกโซบะใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะทุกคน อันนี้เป็นดอกโซบะที่เรากินกันนะคะ ที่แบบว่ากินโซบะญี่ปุ่นนะคะ อันนี้คือดอกของเขานะคะ เขาก็จะมีเมล็ดอยู่นะคะ พอเขาแก่กว่านี้นะคะ เขาก็จะแห้งแล้วก็จะมีรถมาเกี่ยวนะคะ แล้วก็เป็นเมล็ดโซบะนั่นเองนะคะ แล้วก็ไปทำเส้นโซบะค่ะ นี่ค่ะ สวยไหม ฉันชอบมากเลยนะคะ แต่เขาก็เหม็นมากเหมือนกัน นี่ฝั่งนี้ก็เป็นนาข้าวทุกคน ญี่ปุ่นนะคะ ก็บ้านนอกหรือในเมืองก็ดูไม่ค่อยออกนะคะ ที่ที่นันอยู่เป็น ถ้าเรียกว่า ถ้าถามคนญี่ปุ่นว่าจังหวัด Yamagata เป็นบ้านนอกไหมนะคะ เขาก็จะบอกว่าอินากะนะคะ ก็คือบ้านนอกนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เขาพัฒนาไปทั่วถึงอะค่ะ ก็คืออาจจะคนน้อยเงียบเงียบอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าหลายๆอย่างก็คือไม่ได้ต่าง ไม่ได้ดูบ้านนอกอะไรนะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะบรรยากาศอาจจะเงียบไม่คึกครื้นเท่าในเมืองนะคะ โดยรวมก็ประมาณนี้นะคะที่นี่ ส่วนมากก็อยู่แบบเรียบง่ายนะคะ สงบสงบนะคะ ผู้คนไม่ยุ่งไม่ค่อยยุ่งกันนะคะ มาหาซื้อเสื้อผ้าให้ลูกนะคะ แล้วก็มาซื้อร่มให้ลูกนะคะ เสื้อผ้าของเด็กอาเกียวรุ่นอาเกียวไม่ค่อยมีน่ารักเลยอ่ะ แม่ไม่ถูกใจสิ่งนี้นะคะ แต่ว่าของผู้หญิงอะมีแต่น่ารักน่ารักแล้วก็เยอะด้วย ของผู้ชายอะมีน้อยแล้วก็ไม่ค่อยน่ารักด้วยนะคะ วันนี้สวมรอยเป็นมนุษย์แม่นะคะทุกคน อากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะ เปลี่ยนเสื้อผ้าให้ลูกกันค่ะ มาซื้อร่มให้อาเกียวนะคะ พอดีร่มอันเก่าที่ใช้อยู่พังนะคะทุกคน ร่มเด็ก มีมะม่วงด้วยค่ะทุกคน แต่เป็นมะม่วงของเม็กซิโกนะคะ 498 บาทแพงมากเลย อันนี้มะเดื่อญี่ปุ่นนะคะทุกคน อิจิจิกุนะคะ อร่อย แต่ว่าแพงจังเลยอ่ะ มันชอบกินนะคะเนี่ย ของถูกลดราคาค่ะ おかえりなさい。ただいまは？お母ちゃんただいま。
お母ちゃんただいま。
แม่จุ๊บกัน รากผักชีนะคะ มีน้อยนะคะ แล้วก็ไม่แก่ด้วยก็เลยใส่ไปทั้งต้นนะคะ แล้วก็กระเทียม ใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะทุกคน เปิดไฟ ใส่กระเทียมกับรากผักชีที่เราตำลงไปเมื่อกี้นะคะ ใส่หมูบดลงไปค่ะ ผัดได้อย่างนี้แล้วนะคะ สุกประมาณหนึ่งแล้วนะคะ แนนก็จะใส่ กะหล่ำปีนะคะ กะหล่ำปีแล้วก็แครอทนะคะ แครอทนะคะ แล้วก็ วันนี้แนนใช้เห็ดหอมนะคะ แนนก็จะใส่วุ้นเส้นลงไปเลยนะคะ วุ้นเส้น จากนั้นนะคะ ปรุงรสด้วยแนนใส่ซอสถั่วเหลืองนะคะ ปรุงตามที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะ สูตรใครสูตรมันเนาะ แล้วก็น้ำมันหอยนะคะ น้ำตาลนะคะ แล้วก็รสดีค่ะ จากนั้นก็ใส่พริกไทยนะคะ ผัดค่ะ จากนั้นนะคะ น้ำมันงานะคะทุกคน น้ำมันงา เพิ่มความหอมนะคะ ใครขาดเค็มขาดหวานขาดน้ำมันงาอะไรก็ใส่ไปได้เลยนะคะ ทอดต่อไปจนเหลืองนะคะทุกคน อันนี้เป็นปอเปี๊ยะทอดนะคะ สปริงโรลนะคะ อันนี้ก็เป็น หอยนางรมอบชีสนะคะ เดี๋ยวนั้นจะใส่ อันนี้นะคะ ใส่นี้ลงไปนะคะ นี่ก็จะเป็นพวกสมุนไพรนะคะ พวก เฮิร์บนะคะ ลงไปนิดหน่อย เพิ่มความหอมนะคะ จานนี้ก็จะเป็นสลัดนะคะ ให้พ่อกับลูกนะคะ นี่นะคะ พ่อลูกกิน2คนนะคะ เพราะว่าเดินไปบ้านพี่ติ๋มแล้วก็ ไปขอข้าวเขากินนะคะ เพราะว่าพี่ติ๋มอะทำน้ำพริกนะคะ แล้วเขา ทำไม่ได้หน่อยいいですよはいいただきますお父ちゃんと
いただきます。
二人ねはいいただきますนี่ว่าแล้วต้องกินอันนี้
春巻きの中に春雨入ってるのか。
そうですはいโอ้ยกรอบมากเลย
うん。
อร่อยไหมครับ ยังไม่กิน
あの、
อร่อยครับパパ食べて
あるか。
ยังไม่ได้ถาม
よし、取れた。
เริ่มละเริ่มละยังไม่ได้ถามเลย
よし、取れた。
うん
うん。
うん、いいですよ。気をつけてね。味はどう？
うん。
何でもおいいの。แม่ทำอะไรให้กินก็อร่อยหมดนะคะโอ้ฮี
取りにくい。
เทเดเทเดมือมือ
いいの？
มือ อย่างนี้แหละ อืม美味しい顔してる。
うん。またこれ作ってほしい。
え？
うん、またこの春巻き作ってほしい。
อ๋อ ให้แม่ทำให้อีกเหรอลูกครับเฮ้ยชีออนแอปเปิ้ล อร่อยครับ
うん。อร่อยครับ
เรนจะทำขนมปังไม่กินพรุ่งนี้นะคะ งั้นทำตามสูตรของเขานะคะ ซึ่งเขาเขียนว่าเป็นขนมปัง สูตร แฟลตเบสนะคะ นางก็จะใส่ ยีสต์นะคะ 3 กรัมค่ะ น้ำตาลนะคะ น้ำตาล 10 กรัมค่ะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันนะคะ นี่ก็ไปซื้อน้ำมันมะกอกมานะคะทุกคน Yes แล้วก็ไปตัดผมมาใหม่ด้วยนะคะ ไม่ต้องขำนะคะ หน้าบาน ปาดิงาโตะ จากนั้นนะคะก็จะใส่แป้งลงไปนะคะ 300 กรัมนะคะ 300 กรัม เกลือ 1 ช้อนโต๊ะนะคะทุกคน เกลือ 1 ช้อนโต๊ะ คนๆไปก่อนนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็ใส่น้ำมันมะกอกไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ เอาออกมานวดข้างนอกนะคะ บางสูตรเขาก็ไม่นวดนะคะ แต่ว่าเน้นว่าขนมปังอ่ะ ถ้าจะให้แบบมันนุ่มอ่ะ เน้นว่าควรนวดนะคะ บางสูตรที่ไม่นวดก็ปล่อยคือทิ้งเวลาไว้นานมากเลยนะคะ หลายครั้งอะพักแป้งหลายครั้ง แต่สำหรับเนนชอบนวดนะคะ แล้วแต่คนเนาะ เดี๋ยวจะเอาไปพักแป้งนะคะ มันคือแจ่วบักพริก <laughs> แจ่วบักพริกใส่ปลาแดก แซ่บแซ่บจ้ะกินมาว่างั้น ไปบ้านพี่ติ๋มเนาะ พอดีไปแวะแป๊บหนึ่งพี่ติ๋มตำแจ่วอยู่ เราก็รู้ว่าคือน้องคือสิอยากกิน เราก็ไปเวฟข้าวให้ ก็เลยขอกินข้าวนำเลามาจนอิ่มจ้ะ มื้อนี้ไปตัดผมมาเด้อจ้ะ หน้าก็สิบานๆแหน่ ต้องเฮ็ดแบบนี้เอาเด้ จะได้แบบน้อยๆลงหน่อยนึง แล้วก็พอดีไปบ้านพี่ติ๋ม ไปธุระเนาะจ้ะ ก็เลยแบบว่าพ่อใหญ่เพิ่นไปเอาใบตองมาแต่บ้านหมู่เพิ่นอยู่ทางออนเซ็นที่ฉันเคยไปพุ่นล่ะ พี่ติ๋มเพิ่นก็เลยแบ่งให้เนาะจ้ะ พุ่นน่ะตองงามงามจ้ะเมื่อกี้เนนพักแป้งไปแค่ 30 นาทีนะคะทุกคน แล้วก็กลับด้านนะคะ พองแล้วค่ะทุกคน พองแล้ว พองแล้วค่ะ พองแล้วค่ะ ร้อนๆเลยค่ะทุกคนเบิ่ง ข้างในนาง เนาะก็อันนี้ก็ใส่สลัดใส่อะไรลงไปได้ใช่ไหมคะ อุตส่าห์ไม่กินข้าว อุตส่าห์ไม่กินข้าวเย็น แซ่บ ไม่ต้องผอมค่ะ มันแซ่บนะ พองอย่างเท่เลย พอแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาผ้ามาคลุมไว้นะคะ